ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft อีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ครับเราจะมาทำอะไรอะ ห้องเก็บของ Unlimited นะครับ Unlimited เลยนะครับ แบบเก็บของแบบ Unlimited ไม่จำกัดนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เราได้ทำการขุดเตรียมชั้นใต้ดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โซนนี้นะครับ คือไม่น่าจะพอกล่อง กล่อง hopper รางรถไฟ มันต้องขุดเพิ่มอีกชั้นหนึ่งมันต้องประมาณห้าบล็อกนะครับ ขอทำเป็นหกเลยแล้วกัน ขุดเพิ่มอีกสองนะครับ ลืมลืมลืมขอโทษขอโทษทีครับ ขอโทษขอโทษครับ เปิดรายการมานึกว่าแบบจะเตรียมทำได้เลยว่าตอนนี้แบบ ดู มีเหล็กยี่สิบแปดบล็อกก็ทำได้ต้องยี่สิบแปดอันนะครับ ก็ถือว่ายังทำได้นะครับ ขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์อยู่นี่ นะครับ แล้วก็ขอที่ขุดเหล็กหน่อยครับ ประตู คือคือตอนนี้นะครับ ยังไงอะ ตอนนี้ก็ <coughs> ต้องรีบเร่งทำ part ให้ออกมาอีกสัก สองถึงสาม part นะครับ ถือว่าเป็นการแบบ ป้องกันการ delay คลิปด้วยนะครับ ขอรับสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค นะครับ คือการป้องกันการ delay ของคลิปด้วยนะครับ คือแบบเดี๋ยวต้องทำทำ part เผื่อๆออกมาอีกนะครับ คือที่ต้องทำคือสูงต่ำลงไปอีกหนึ่งบล็อก สองดิ อีกสองบล็อกนะครับ แล้วก็ขุดดินออกตรงนี้ จะได้วางอุปกรณ์ได้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็ต้องหาเหล็กอีกนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาหาเหล็กนอกนอกคอกนะครับ หรือว่าจะมาแปลเหล็กจากบ้านของ ของทางนู้นดีว่าผมให้เหล็กเขาไปก็หลายอยู่นะครับ แบ่งปันปันส่วนเหล็กไปให้ทางนู้นเขาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ขุดให้มันลึกลงมาอีกนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้นะครับ เราต้องใช้ที่นะครับ ที่เยอะด้วยนะ ไม่ใช่ที่น้อยๆนะครับ กับการทำที่เก็บของ Unlimited นะครับ ขอดูก่อนครับ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊บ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  ตอนนี้นะครับคือ run เซิร์ฟเวอร์แยกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือใช้เซิร์ฟเวอร์ run นะครับ ตอนนี้คือ record ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ได้ record ใน single player แล้วนะครับ เพราะว่า เราจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ให้ทาง Micro Team เขาเข้ามาเล่นได้ทั้งวันนะครับ ว่าโปรเจกต์เขาจะได้ทำต่อเนื่องนะครับ คือตอนนี้เอาคอมมาอีกเครื่องนึงในการ run เซิร์ฟเวอร์แยกแล้วนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าถ้าผมผมเล่นไป เครื่องเครื่องนี้มันต้องมีการแบบยังไง render ไฟล์ใช่ป่ะ render ไฟล์ก็จะทรัพยากรเครื่องทั้งหมดนะครับ ก็แบบกด render เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ปุ๊บ ก็จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทันทีนะครับ มันคือแบบ Minecraft Server จะ run ไม่ได้นะครับ เลยเราต้องไปหาคอม เราไปยกคอม ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ คือตัวของผมเป็น ไอ เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เค ใช่ไหม อีกเครื่องนึงนะจะใช้ ไอ เจ็ด นะครับ สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ไม่มีตัว K นะครับ เข้าใจความหมายไหม ไม่มีตัว K มีตัว K นะครับ สองเครื่องนะครับ ใช้ตอนนี้ใช้อยู่คือมีตัว K นะครับ ที่ใช้กำลังเล่นเกม Minecraft อยู่ตอนนี้นะ มีตัว K นะครับ ต้องเน้นย้ำนะครับ เดี๋ยวมีคนถามอีกนะว่า เอ้ยพี่ทำไมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ นี่คือไม่ได้รัน รัน รันบนคอมตัวเองนะ ไม่ได้รันบนคอมตัวเองนะครับ คือตอนนี้รัน รันอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ต้องพูดแบบนี้นะครับ คือเรา เราจะได้เอาเครื่องนั้นนะเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft คาไว้ได้ โอ้เจอเหล็ก แป๊บเดียวก็เจอเหล็กแล้ว โอ้เจอเหล็กแล้ว ก็อาจจะมีการ delay สักเล็กน้อยนะครับ ข้อมูลนะครับ ว่าเราใช้ตัว hub ในการส่งถ่ายข้อมูลนะครับ มันอาจ มันใช้เวลาสองต่อนะครับ ไม่ได้เสียบตรงเข้าสู่ตัวโมเด็มหลักของบ้านนะครับ คือด้วยความที่ว่าแบบ มันไม่พอ อึ๊บอึ๊บอึ๊บไม่มีเหล็กแล้วเนาะ นะครับ มันคือด้วยความที่ว่าสายแลนมันยังไงอะ สายแลนมันยาวด้วยนะครับ เราเลยต้องไปเสียบที่ไกลๆนะครับ คือภายในบ้านอะมีคอมใช้อยู่ก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่าเครื่องแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ย ยี่สิบ เครื่องคือมีโทรศัพท์บวกกับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กทางบ้านจะใช้สายแลนในการเสียบและคอมพิวเตอร์ทางบ้านจะใช้สายแลนเสียบนะครับ คือบ้านพูดง่ายๆว่าถ้าจะใช้ Wi-Fi ก็จะมีแต่โทรศัพท์นะครับที่จะใช้นะครับกับ สายแลนไปตรงนั้นไม่ถึงจริงๆนะครับ อย่างเช่นนอกบ้านนะครับ ก็จะใช้ Wi-Fi ในการเข้าเข้าถึงนะครับ ตอนนี้คือเราใช้สายแลนในการเข้าตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่ เราก็เลยลิงก์ข้อมูลได้ไวอยู่นะครับไวอยู่พอสมควรนะครับ ก็ไวอยู่พอสมควรแหละสายแลนนะครับ คือเครื่องผมอะต่อเข้าตัว main ไง แต่ตัวเครื่องเครื่องเซิร์ฟเวอร์ต่อเข้าตัว hub นะครับ เพราะสายแลนผมยาว สิบ เมตรอะ อีกสายหนึ่งที่ผมเสียบเข้าตัวตัว ตัว main ก็จะเป็นสายแลนแค่สองเมตรครับ มันจะได้แล้วมันเป็นสายแลนแบบถักนะครับ สายแลนถักอะสายแลนถักนะครับก็เส้นเส้นหนึ่งก็ ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ สายถักนะครับ ก็สองเมตร ผมซื้อเตรียมสิบเมตรมาอีกสี่เส้นไงนะครับ ก็ตอนนี้มันเหลือสี่ สิบเมตรสี่เส้น ผมเอาเส้นหนึ่งมานั่งใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับ ตอนนี้หน้าจอก็ตั้งเรียงกันอยู่ สี่จอแล้วนะครับ คิดดูแล้วกันครับ สภาพเป็นยังไงนะครับ ห้องผมนะครับ ตอนนี้แบบสภาพที่ว่า คือหน้าหน้าจอนี้ผมต้องหาโต๊ะมามาตั้งเพิ่ม หาโต๊ะมาตั้งเพิ่มจริงๆนะ คือแบบด้วยความที่ว่ามันมันไม่มีพื้นที่ที่จะวางแล้วไง คือเอาคอม ไอ เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ มานั่งรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ คิดสภาพนะครับว่าบ้านผมจะเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่บ้านดิ ห้องของผมเนี่ยรกขนาดไหนนะครับ แบบปกติห้องไอคอมตัวนี้จะใช้สำหรับไว้แค่ยังไงอะดูหนังบนทีวีจอแบนขนาด สี่ เค นะครับ จริงๆครับ คือเครื่องนี้มันไม่ค่อยมีอะไรครับ ใช้ เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ คือซื้อเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไปดูในแฟนเพจนะครับ เป็นคอมที่ซื้อมาจากทาง บี ซี Tech นะครับ ราคาก็ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไม่ต้องมีใครถามไม่ต้องไม่น่าจะมีใครถามเพิ่มแล้วเนาะ ข้อมูลผมเพิ่มเติมผมบอกไปหมดแล้วนะว่าผมใช้คอมอะไรนะครับ ในการรันเซิร์ฟเวอร์อยู่ณปัจจุบันตอนนี้นะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเดี๋ยวก็จะมีผู้เล่นมาอีกหลายคนเลยนะ ผมก็เลยต้องรันเซิร์ฟเวอร์คาไว้นะครับ ทีนี้ผมเปิด ผมเพิ่งจะทำอะไรเสร็จด้วยไง ผมเลยเพิ่งมาได้ถ่ายนะ โอ้เอาขุดต่ำไปอีก โอ้ ลึกกว่าเดิมอีก กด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  ว่าไงเราก็ต้องได้ใช้แหละเนาะพื้นที่เนี่ย ตรงนี้เราก็ขุดทำเป็น permission แยกไปนะครับทำเป็นทางขึ้น โอเค ตรงนี้เราจะขุดยาวไปนู่นเลยนะครับ ขุดยาวถึงนู่น คือเราจะขุดยาวเลยนะครับ มีคนตามจริงก็เมื่อกี้ Gamer กัวทีวีเข้ามามา survey เซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วครับ แต่เขาด้วยความที่ว่าเขาต้องไปอะไรเตรียมตัวทาง .a อะไรของเขาไม่รู้นะครับ ก็ปล่อยให้เขาไปฝึกซ้อมนะไปเขาเข้ามาใหม่นะครับ คือทุกอย่างผม run คาไว้หมดในอีกเครื่องหนึ่งนะเครื่องนี้จะเป็นการ run แยกนะครับ คือจะไว้สำหรับเล่นเกม Minecraft นะครับ โดยโปรเจกต์นี้ครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ผมเปิด run ไว้สามวันนะครับ แล้วก็ต้องยกกลับไปที่เดิมนะครับ คือแบบด้วยความที่ว่าสายแลนเอยอะไรเอยระโยงระยางมากในบ้านในห้องตอนนี้นะครับ สายแลนนี่ข้ามหัว นะครับ ระโยงระยางไประโยงระยางมา คือแบบ ยังไงอะปลั๊กไฟก็แบบด้วยความที่ว่าปลั๊กไฟมันอยู่ไกลด้วย ผมก็ต้องเอาต่อ ต่อปลั๊กสายไฟก็ระโยงผ่านตรง หลัง ยังไงอะหลังจอคอมไป นะครับ คอมพิวเตอร์ก็ตั้งแบบสวยๆงามๆด้วย เอียงนะครับ ตั้งเอียงนะครับ ลืมบอกไปครับ มีแรมอยู่แปดกิกนะเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตัวนั้นนะครับ เอส เอส ดี เท่าไหร่ห้าร้อยสิบสองกิก นะครับ บอกทรัพยากรเครื่องก่อนนะครับ นี่คือเปลี่ยน เปลี่ยนจากฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี อะไรแรมแปดกิกนะครับ ไอ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ ใช้การ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ มั้ง จี ที เอ็กซ์ อะไรนี่แหละ จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆมันรองรับ สี่ เค กับการดูหนังได้นะครับ หน้าจอ สี่ เค ดูหนังนะครับ คือถอดมาแล้วเอา เอาหาหน้าจอมาเพิ่มมีหนึ่งจอ คืออันนี้เป็นจอเก่าด้วยนะ จอขนาด หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อย นะครับ เป็นจอเก่านะครับ เพราะว่าซื้อทดแทนมาแล้วเป็น ว่าตอนนี้ สาม จอหลักของคอมพิวเตอร์ผมนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สาม จอนะครับ จอขนาดเท่าไหร่ สิบเก้า นิ้ว ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ สาม จอนะครับ ไม่ ไม่มี ไม่ ไม่ หน้าจอไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะ หน้าจอ แอล จี Samsung แล้วก็ Dell ครับ กวนๆนะครับ สาม จอตาคนละตาด้วย คนละขนาดด้วย แต่พิกเซลเท่ากันหมดเลยครับ แบบกวนมากนะครับ กวนสุดๆอ่ะ พูดง่ายๆ กวนมากๆอ่ะ สามจอไม่เท่ากันนะครับ โดยใช้จอ จอเมนของผมจะเป็นจอขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ที่ผมกำลังใช้มองภาพปัจจุบันนะครับ เป็นของ ของดิวนะครับ และจอทางขวามือนะครับ จะเป็นจอขนาด สิบเก้าจุดห้า นะครับ ของ แอล จี นะครับ แล้วก็อีกจอหนึ่งก็จะเป็นของ Samsung นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ สามจอเรียงกันไม่มีความเท่าเทียมกันเลยนะครับ Resources อะเท่านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แต่ความเท่าไม่เท่ากันเลยนะครับ คือ สาม จอผมอะผมใช้ ดี วี ไอ หนึ่ง นะครับ ดี วี ไอ หนึ่ง ดี วี ไอ หนึ่ง ช่องนะครับ วี จี เอ หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับ คือหน้าจอเดียวมันมีไอ้หน้าจอที่ผมซื้อมามันสามารถรับรอง เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะ ผมก็ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ ในการเสียบเข้าไปเลยนะครับ โอ้จะเต็มยังไม่เต็มนะครับ อือหือ เซิร์ฟเวอร์ผมรันได้นะครับ ตอนนี้ ซี พี ยู เซิร์ฟเวอร์รันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ คอม main คอมที่ใช้ในการถ่ายนับรัน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้เหมือนเรามา มาแบบยังไงอะ เร่งรีบอะ แบบอยากจะทำ มัน มัน มันต้องทำอะนะ ด้วยความที่ว่าลืมไง ลืมคำนวณพื้นที่นะครับ เอาแต่นั่งขุดเล่นๆเพื่อหาหินไปนั่งใช้ในการถมทางนู้นนะครับ อันนี้คือตามจริงไว้ขุดหาหินนะเนี่ย ไอ้ตรงตรงเนี้ย ไปแค่ขุดหาหินแล้วทำห้องว่างด้วยนะครับ เป็นทำเป็นห้องด้วยนะครับ คือตามจริงอ่ะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเลยหรอกว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรนะ แต่มาคิดตอนนี้ก็เออ เพิ่งจะคิดได้นะว่าเออจะไว้ทำแบบห้อง limited ว่าตอนแรกไว้แค่ขุดหินแหละ นะครับ ไว้แค่สำหรับแบบพื้นที่สำหรับขุดหินแบบเนี้ย นะ ขุดหินแล้วเอาไปใช้งานอะไรแบบนี้นะครับ คอยดู เชื่อดิ แค่ผมต่อ ต่ออะไรอะ ต่ออะไรอะ ต่อไอ hopper ลงมาถึงห้องเนี้ย ผมว่าเหล็กผมก็หมดแล้วแหละ นะ เดี๋ยวไว้ก็ต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับ แต่ part หน้าเดี๋ยวให้ทางหลายๆคนมาช่วยคุณขุดหาเหล็กนะครับ แต่ห้องนี้ผมจะทำการจัดวางอุปกรณ์กล่องอะไรเรียบร้อยนะครับ โอ้ คืออยากให้เห็นสภาพห้องผมตอนนี้มากๆ คอมสองเครื่อง หน้าจอสี่จอนะครับ resource เซ็ตไม่เท่ากันด้วยนะครับ resource อะ resource คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ สามจอ หนึ่งเครื่องนะครับ กับ หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย นะครับ คูณ หนึ่ง นะครับ หนึ่งเครื่องนะครับ ด้วยความที่ว่าหน้าจอมันเหลือ แล้วแบบจอนั้นก็ยังเก็บไปใช้งานนะครับ จอนั้นมีขนาด สิบแปด สิบแปดจุดห้า นิ้วมั้ง ที่จำไม่ผิดนะครับ คือซื้อใหม่แล้วมันแบบอยากจะซื้อใหม่ทีเดียวแหละ แต่ถ้าซื้อใหม่ความรู้สึกอีกสามจอนี้จะเอาไปใช้ทำอะไร แค่นั้นแหละครับ มันคือแบบต้องมานั่งคิดอีกไง ว่ามันหกร้อยคูณเก้าร้อยก็จะเป็นหน้าจอสำรองนะ เผื่อแบบ เออ ใครเอาอะไรมา ใคร ใครยก ยกโน้ตบุ๊กมาแล้วแบบต้องการใช้สองจอก็เอาไปยกไปใช้ก่อนก็ได้แบบนี้นะครับ โน้ตบุ๊กผมก็ใช้ พันหกร้อยคูณเก้าร้อย อีกจอหนึ่งนะครับ แต่นั้นเป็นจอขนาด สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ ก็เท่ากันอะรุ่นเดียวกันด้วยนะครับ พูดง่ายๆว่ารุ่นเดียวกันนะครับ ตัวเป็นของ แอล จี นะครับ ว่าตอนซื้อใหม่อะซื้อใหม่ไม่เคยเท่า เท่ากันเลย เพราะว่าตอนซื้ออะ ตอนซื้ออะนะครับ คืองบประมาณแล้วแต่ว่าจะมีงบประมาณเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วจะไปซื้อนะครับ คือไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบจะคิด คือตอนแรกๆอะ จออะมันมี พันหกร้อยคูณเก้าร้อย จอเดียวนะครับ แล้วต่อมาก็มี พันหกร้อยคูณเก้าร้อย เป็นจอที่สองรุ่นเดียวกันเลยนะครับ แต่ตอนนั้นคือผมเป็นคนซื้อไง แต่มาหลังๆหลังมาก็จะมีแม่ซื้อมาให้ แล้วก็พ่อซื้อมาให้นะครับ อื้อหือ เรียบร้อยครับ อีกสอง อีกสองจอนี่ไม่เท่ากันเลยนะครับ คือแบบไม่ได้ประชุมกันเลยใช่ไหมว่าเออหน้าจอนี้มันเท่านี้นะ เท่านี้นะ เออ ประชุมกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเขาน่าจะซื้อให้ผมนะ เผื่อน่าประชุมกันเล็กน้อยก่อนที่จะซื้อนะครับ ถ้าอีกสามจอนี้ก็ผมว่าน่าจะเอาไปบริจาคอะ ถ้าผมไปซื้อสามจอใหม่นะครับ เอาไปขายต่อเป็นของมือสองนะครับ สบายอะ ตอนเนี้ย จี ที จี ที หกสามศูนย์ ก็ยังอยู่กับชีวิตของผมต่อไปนะครับ ตบมือครับ เฮ้ ไม่สามารถ พูดง่ายๆว่าไม่สามารถถอดไอตัว จี ที เอ็กซ์ เจ็ด มันเจ็ดอะไรไม่รู้อ่ะ ขี้เกียจดูอ่ะ นะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว เฮ้ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ พอเมื่อกี้ไปนั่งโพสต์ขึ้นแฟนเพจแล้วอะไรพวกนี้นะครับ โอเคครับ สรุปคือไปดูการ์ดจอมาด้วยนะครับ การ์ดจอนะครับ เป็นของ ASUS นะครับ Radeon นะครับ อาร์ เก้า สองเก้าศูนย์ นะครับ โอ ซี นะครับ สี่กิกนะครับ คือไว้สำหรับต่อหน้าจอ สี่ เค หนึ่งจอครับ ขนาด แปดสิบ กว่านิ้วนะครับ แปดสิบ นิ้วนะครับ ก็เมื่อกี้ไปนั่งโพสต์อะไรพวกนี้ลงแฟนเพจมาด้วยนะครับ โอ้ไฟไม่ได้ปักทีเดียว โอ้ เฮ้ย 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 ระเบิดทีนี่ สนใจบ้านตูบ้างดิเหรอ นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปนั่งสำรวจตรวจฐานคอมพิวเตอร์ตัวเองมาด้วยนะครับ คอมพิวเตอร์ใช้ในการรันเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ แรมนะครับ ขนาด แปด กิกนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ การ์ดจอนะครับ ASUS Radeon อาร์ เก้า นะครับ นะครับ แล้วก็อะไรอ่ะ เอส เอส ดี ขนาดเท่า สิบสอง กิก นะครับ แค่นั้นแหละ เท่าที่น่าจะทุกคนน่าจะรู้นะครับ เอ็ม เอส ไอ Gaming นะครับ ตามจริงอ่ะ คือตอนแรกว่าจะแม่เขาบอกว่า แม่บอกเออ คอมมันนี้สลับกันไหมล่ะลูก เออ อะไรแบบนี้ใช่ป่ะ แต่มา มาไปไปมามาแบบ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ด้วยความที่ว่า ยังไงเราขี้เกียจลงโปรแกรมใหม่ แม่เลย แม่ผมก็เลยบอกว่า งั้น อันเดี๋ยวแม่เอาไปใช้ดูหนังนะ เออ อะไรแบบนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ โอเคครับ เชิญตามสบายอะไรแบบนี้ครับ ปักท็อตกัน ไหนว่าเกิด เกิดแล้ว เกิดตรงไหน โอเคครับ โอ้ มาจากตรงไหนวะ มาจากส่วนไหนของโลก นะครับ ก็แบบเออด้วยความที่แบบขี้เกียจลงโปรแกรมใหม่ด้วย แล้ว ซี พี ยู มันแบบตัวนี้ก็เป็น ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ เค นะครับ แค่การ์ดจอกากอย่างเดียวนะ ถ้าพูดตามจริงอ่ะ คือด้วยความที่มันขาดถอดการ์ดจอมาไม่ได้นะ เพราะด้วยความที่ว่า ยังไงอ่ะ มันคนละตระกูลด้วยนะครับ ของผมเป็น จี ที หกสามศูนย์ Series นะครับ เครื่อง เครื่องคอมที่ไว้สำหรับดู สี่ เค ก็จะเป็น Radeon อาร์ เก้า นะครับ ตามนั้นนะครับ ของผมจะเต็ม เต็มแล้ว เต็มอีกแล้ว เก็บกล่องนี้นะ ย้าย เอากล่องนี้ก่อน เอานี้มาดิ น่าจะยัดได้แหละ โอเคครับ ของชิ้นนี้จะไปไว้ในไหนดี ข้อนี้กันแล้วกันเนาะ แร่แล้วก็เหล็ก เหล็กกระเป๋าเลยแล้วกันนะครับ ใช้แค่ แค่นี้ก็พอนะครับ โอเค นะครับ คือได้บอกสเปกุลเซิร์ฟเวอร์ของเครื่องที่ใช้ในการรันแล้วนะครับ โอเคครับ part ต่อไปนะครับไปต่อ part ต่อไปนะก็จะมีทางของไมโครทีม แล้วก็พี่นนท์นะครับเพลินเกมมิ่งนะครับ นะครับ ตามนั้นนะครับ ถ้าถ้าทางคุณเพลินเกมมิ่งเข้ามาได้ก็จะดีมากนะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> ไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับ คือแค่จัดพื้นที่ตามเตรียมของนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ชื่อว่า เตรียมพื้นที่ เตรียมพื้นที่ทำโปรเจกต์แล้วกันนะครับทำโปรเจกต์อะไรเดี๋ยว ก็กดเข้ามาดูแล้วก็จะรู้เองนะครับ ตามนั้นนะครับ อ่ะ เอฟ หนึ่ง ถ่ายภาพ เอฟ หนึ่ง นะครับ โอเคครับ ตามนั้นนะครับ เตรียมพื้นที่ทำโปรเจกต์นะครับ ชื่อคลิปนะครับ เตรียมพื้นที่ทำโปรเจกต์นะครับ เป็นตอนที่สิบสามนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ นอนได้ไหม ไม่ได้เหรอ อันนี้เปลี่ยนแบบด้วยเหรอ ก็ต้องขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ นี่บอกจบคลิปมากี่รอบแล้วเนี่ย ครับ บ๊ายบาย ไปจริงแล้ว บ๊ายบายนะครับ ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ไลค์นะครับ ไลค์ ไลค์ ไม่ใช่ไลค์ ไม่ใช่ไลค์ที่แปลว่าข้าวนะครับ กดไลค์นะครับ L I K E นะครับ sub นะครับ S U B นะครับ sub สองอย่างนี้นะครับ ช่วยกดเยอะๆกันนะครับ กดเยอะๆเลยนะครับ โปรเจกต์ หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง จะได้ทำต่อๆไปนะครับ <laughs> ด้วยความที่ว่าคอมตัวนี้ผมต้องยกไปเก็บที่ห้องเดิมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะครับ เขาไม่อยู่บ้านสามวันนะครับ โอเคครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พูดมากี่รอบแล้วเนี่ย <laughs> โรคโรคจิตวิปริตวะเนี่ย พูดติดกัน โอเคครับ ขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ จบคลิปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ